โอเคครับ ทีนี้เราจะเริ่มมาสร้างโปรเจกต์แล้วนะครับ คือใน Yii Framework เขาจะเรียกว่า Project Skeleton ก็คือเหมือนกับโครงสร้างโครงกระดูกของของ framework ของแอปพลิเคชันเราของอของเว็บแอปพลิเคชันเรานะครับ เราจะมาสร้างโปรเจกต์เว็บแอปพลิเคชันใน step นี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว ไอ ดี อี ที่มีชื่อว่า NetBeans นะครับ ในการทำเป็นโปรแกรมในการแก้ไขในการเขียนโค้ดนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยเราจะเข้าไปที่ ซี เอ็ม ดี นะครับ Command Prompt นะครับเข้า Command Prompt นะครับ ทีนี้ก็ให้เราเข้าไปที่ตัว directory world wide web นะครับ ของผมจะอยู่ที่ D นะครับ ผมก็ใส่ D colon แล้วก็ enter นะครับ มาที่ D แล้วก็ cd ไปที่ wamp backslash world wide web นะครับ โอเค ตอนนี้ก็หมายความว่าเราจะสร้าง Project Skeleton ในใน World Wide Web โอเคนะครับ World Wide Web โอเค ตอนนี้มามาหรือยังครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Yii แล้วก็วรรคแล้วก็ตามด้วย web app นะครับ ตามวรรคนะครับ ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ครับ ทีนี้ผมจะตั้งชื่อว่า Yii underscore t training สองแล้วกันนะ Yii training สอง Yii training สองเขียนนะครับ Yii training สอง แล้วก็ enter ครับ มันก็จะถามว่าคุณต้องการสร้างเว็บแอปพลิเคชันในในนี้ไหม d wamp w w w Yii training สอง เห็นไหมฮะ แล้วก็กด y หรือตอบ yes ก็ได้ครับ y แล้วก็ enter ครับ มันก็จะสร้าง generate code ให้เราที่เป็นลักษณะ skeleton โครงสร้างโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับ ได้ไหมครับ โอเค วิธีการว่าวิธีการดูว่ามันสร้างได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เปิดนะครับตัว localhost ของเราหรือเข้า หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash Yii underscore training สอง นะครับ ตามชื่อโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ จะเห็นว่า มันจะขึ้น ลักษณะนี้ให้เรานะครับ ก็คือมันสามารถทำงานได้ละ โอเค อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราจะทำ นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะติดตั้งตัว ไอ ดี อี นะครับสำหรับการแก้ไข แก้ไขโค้ดนะครับ โอเคนะครับ จะใช้ NetBeans นะครับ ตอนนี้ติดตั้งยังครับ
อ่า
NetBeans ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เข้ามาดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ netbeans dot org นะครับ
ผมใช้
ดาวน์โหลด
ผมใช้ ไอ ดี อี
นะครับ ครับผม นะครับ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งปกตินะครับ ติดตั้งปกติ ตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เปิดขึ้นมาเลย ก็จะเห็นหน้าตา ลักษณะนี้ครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้นะครับ ผมจะ ตอนนี้ของผมเป็น แปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จริงๆเวอร์ชันอะไรก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ใน NetBeans เนี่ย ในเว็บไซต์ NetBeans มันจะมีปลั๊กอินสำหรับ Yii Framework อยู่ นะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดมาซะนะครับ โดยคลิกเข้าไปที่ เมนู ปลั๊กอิน นะครับ เมนู ปลั๊กอิน อ่า จากนั้น Search ข้างล่างนะครับว่า Yii Y I I อ่า Y I I นะครับ
อ๋อปลั๊กอิน
นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ครับ Yii พี เอช พี Yii Framework อ่า NetBeans พี เอช พี ซี ซี อะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับ เอ่อ มันรองรับเวอร์ชัน แปด เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดสาม นะฮะ นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคอขึ้นมา
นะฮะ ก็เลือกเวอร์ชัน ตามที่เรา ติดตั้งไว้นะครับ เลือกเวอร์ชันตามที่เราติดตั้งไว้นะครับ ของผมจะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็เอามาไว้สักที่หนึ่งนะครับ ผมจะเอาไว้ที่เดียวกันกับดาวน์โหลด Yii Framework นี่แหละนะครับ อ่า ก็เซฟลงไปนะครับ อ่า อันนี้เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ
อืม
โอเคนะครับ
นะครับดาวน์โหลด
อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็เปิด NetBeans ไอ ดี อี ขึ้นมาครับ อ่า เสร็จแล้วมาที่ Tool Tools Plugin นะครับ Tools Plugin นะครับ มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้มาที่แท็บ Download นะฮะ Downloaded นะครับ แล้วก็ Add Plugin เข้าไปนะครับ ก็ไป browse ตัวที่เราดาวน์โหลดมาไว้นะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ผมโหลดไว้ที่ D ดาวน์โหลด Yii นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Open นะครับ Open ปึ๊บ มันบอกว่าถูกติดตั้งไว้แล้วนะครับ พอ Open เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นตัวนี้อยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราติ๊กข้างหน้ามันนะครับ แล้วก็เลือก install ข้างล่างนะครับ อ่า มันก็จะถูกติดตั้งเข้ามาตรงนี้ครับ install นะครับ install นะครับ
อันนี้ อันนี้ครับ
ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่เห็นให้เราติ๊กที่ show detail นะครับ เราถึงจะเห็น Yii Framework
อันนี้ได้
นะครับ Yii Yii Framework อ่า พี เอช พี Yii Framework ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ โอเค หลังจากติดตั้ง plugin ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ close ไปนะครับ ทีนี้เราก็จะสร้างโปรเจกต์ใน NetBeans นะครับ ก็มาที่แท็บ Project นะฮะ แท็บ Project แล้วก็คลิกขวา New Project ก็ได้นะฮะ หรือคลิกไอคอนนี้ก็ได้นะฮะ หรือไฟล์ New Project ก็ได้เดียวกันนะครับ New Project นะครับ แล้วก็เลือก พี เอช พี นะครับ P พี เอช พี Application with existing source นะครับ ก็กด next ไปนะครับ แล้วก็ไปเลือก source folder ก็คืออตัว Yii Training สอง ที่เราสร้างตะกี้นะครับ Yii Training สอง นะครับ เจอไหมครับก็ open นะครับ แล้วก็ finish เลยนะครับ open แล้วก็ finish เลยนะครับ ก็จะเห็น Yii Training สอง เกิดขึ้นมานะครับ มันก็จะเปิดไฟล์ index dot P H P ขึ้นมา
เอ่อไปที่
นะครับ
Yii Training สองแล้วก็ Open ใช่ไหม
ครับผม
Next
นะครับ คือจะเห็นว่าอันนี้จะเป็น พี เอช พี ใช่ไหมฮะ พี เอช พี จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีตัวข้างล่างครับ notification นะฮะ ตัวเตือนเรานะลองคลิกขึ้นมาดูครับ อ่ามันยังไม่มาฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ คือปกติมันจะเตือนเราว่าไอตัวเนี้ยนะครับ ตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยเป็น Yii Framework นะ อะไรอย่างเงี้ย พอเราคลิก activate Yii Framework มันจะขึ้นไอคอน Yii Framework ขึ้นมาให้ อ่า เห็นไหมครับ มันมาแล้ว ถ้าคุณต้องการ enable โปรเจกต์เป็น Yii Framework ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกมันทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีไอคอน Yii Framework เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ได้ไหมครับ
อ่าได้
อ่า เดี๋ยวผมขอ close project พวกนี้ออกก่อนนะครับ close โอเค ให้เหลืออันเดียวแล้วกันนะฮะ <coughs> ทีนี้นะครับ เพื่อความชัวร์นะชัวร์ยังไงฮะ เวลาเวลาที่ที่เกิด auto complete นะครับ เพื่อความชัวร์ให้ให้ auto complete เรามันมันโผล่ขึ้นมาเวลาเราเคาะวรรคเคาะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มาที่ตรงนี้ฮะ include part นะครับ ตอนนี้มีมี framework ไหมครับ มีไหมฮะ น่าจะยังไม่มี
ยังครับ
ครับ ถ้ายังไม่มีคือคลิกขวาแล้วก็ property ที่ include part นะครับนะฮะแล้วก็ add add folder ครับ
Add folder
นะฮะ add folder มาที่ Yii แล้วก็ framework ครับ ไปไปที่โฟลเดอร์ Yii แล้วก็ framework นะฮะอยู่ที่ WAMP นะครับ
อืม
Yii แล้วก็ framework แล้วก็ open นะครับ
ตัวเว็บเหรอ
framework ครับ framework
B เป็น
d web WAMP framework นะครับ แล้วก็ open แล้วก็โอเคเลยครับได้ไหมฮะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ผม include มาไว้แล้วนะครับ
อืม
คือมันจะง่ายเวลาที่เราเคาะวรรคเคาะอะไรเงี้ย เรียกคลาสเรียกอะไรมันก็จะขึ้นมาให้เราเองเลยครับ ง่ายขึ้น นี่คือการสร้าง Project Skeleton นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ใน NetBeans นะครับ เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแล้ว เขียนโปรแกรมแล้วครับ โอเคนะครับ อ่า